เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานั้นเนี่ยมันได้สร้างความช้ำชอกบอกอะไรต่อมิอะไรกับประชาชนอย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋ทักษิณชินวัตรแพ้พ่ายการเลือกตั้งที่เชียงใหม่เพื่อไทยเหลือแค่2คนได้ก้าวไกล7คนทักษิณชินวัตรคงจะร้อนรนว่าไม่ได้แล้วเมืองหลวงของข้ากำลังถูกไล่ล่าราวีจากพรรคเด็กเมื่อวานซืนเราต้องไปยืนเป็นขวัญกำลังใจไปเรียกหัวคะแนนเรียกผู้ที่เคยเคารพรักศรัทธามารายงานตัวผมพูดไม่ได้เหนือเกินความจริงแต่เอาความจริงที่เห็นอย่างแจ่มแจ้งเหมือนไปเดินตรวจราชการเหมือนจะไปขยายบารมีว่าแผ่นดินนี้ถ้าจะเข้ามาครอบครองอีกครั้งดังนั้นข้าราชการนี่ต้องสำนึกสำเนียกรัฐมนตรีสสผบตรนี่เอาเวลาราชการหรือเปล่าใครสั่งให้ไปทำไมนักโทษคนอื่นเนี่ยเขาไปคนเดียวเดียวโดดแต่พอนักโทษชั้น14รัฐมนตรีก็ยังไปกินข้าวโต๊ะร่วมไม่ใช่อะไรหรอกไอ้พวกนี้มันรู้ว่าเก้าอี้มันกำลังร้อนเรื่องสปก.ก็ดีเรื่องเว็บพนันก็ดีก็จำเป็นต้องหาบารมีผีมาคุ้ม แต่ผมว่างวดนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิดในขณะที่บ้านเมืองวิกฤตเช่นนี้ผมไม่ได้มาไล่ล่าราวีมาเกลียดชังข้างแค้นหรอกครับแต่เห็นเขาแสดงละครหลอนหลอกประชาชนจนป่นปี้มันเคืองแค้นอยู่ต่างประเทศสุขสบายดีพอเข้ามาเมืองไทยจะเป็นจะตายหาไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจครึ่งปีคนที่จะมาเยี่ยมญาติเช่นนี้ได้รับการพักโทษเช่นนี้เนี่ยมันจะต้องหามกันมาประคับประคองกันมาแต่นี่เดินอย่างแข็งแรงเพราะฉะนั้นมันแกล้งป่วยอย่างชัดๆเอาเถอะครับพวกคุณทั้งหลายเสแสร้งแกล้งล้อหลอกประชาชนเท่าไหร่ประชาชนจะหูตาสว่างยิ่งขึ้นดีมากครับดีมากที่ได้มาปรากฏตัวอย่างโจ่งแจ้งเพราะฉะนั้นก็ขอให้ปั่นหัวกันเข้าไปอย่างที่ผมเคยเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบแล้วว่าเมื่อก่อนกปปส.เขาเรียกร้องการปฏิรูปการเมืองจนขุ่นเคืองไปยังทหารมาทำการปฏิวัติรัฐประหารแล้วอย่างที่เห็นจนกระทั่งเหล่าแกนนำกปปส.ทั้งหลาย ได้มาจัดตั้งพรรคการเมือง จัดตั้งพรรคการเมืองและก็หาเสียงกันไป อย่างที่พี่น้องเห็น แกนนำกปปส.ได้เข้าสภาสักกี่คน เพราะพวกนี้ มันได้ตระบัดสัตย์ต่อพี่น้องประชาชน จนพี่น้องประชาชนเข้าใจเอาเถอะครับทักษิณชินวัตรขอให้หาเสียงเข้าไป แต่อย่าใช้วิชามารอย่าใช้การทำลาย ให้ประชาชนเป็นผู้ชี้ขาดว่าจะเลือกทักษิณหรือจะเลือกก้าวไกล หลายคนมองบอกว่า ฝ่ายอำนาจ พิเศษ ต้องการจะใช้ทักษิณเป็นเครื่องมือกำจัดก้าวไกลสววันชัยเขาบอก ผมก็ไม่เข้าใจว่าอำนาจพิเศษชาติชั่วเหล่านี้เนี่ย มันคิดอะไรต่อประชาชน มันคิดการชั่วคิดการร้ายต่อประชาชน ก้าวไกลเขาไม่ได้มาคิดชั่วต่อประเทศชาติ เขาหวังที่จะนำพาประเทศชาติประชาชนพ้นความยากจนพ้นความอยุติธรรม พ้นความเหลื่อมล้ำต่ำสูงในขณะนี้ แม้จะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันออกนอกร่องนอกรอย พลอยไม่สบายใจไปกับพี่น้องประชาชนบ้างแต่ผมมั่นใจว่าเขากำลังทบทวน เมื่อเขาคิดดีต่อประเทศชาติเช่นนี้เนี่ยทำไมจะต้องมากำจัดสกัดกั้นแล้วไปปลุกปั้นผีตายโหงที่ลงไปแล้ว เอามาต่อสู้กับก้าวไกล เมื่อคืนนักข่าวได้สัมภาษณ์น้องช่ออดีตเลขาธิการ อดีตโฆษกพรรคอนาคตใหม่ เขาถามว่าคิดยังไง เพื่อไทยจะใช้อะไร มาเป็นตัวชี้นำ เป็นตัวชักจูงให้กับประชาชนเนี่ย หลงไหลไปลงคะแนนอีกครั้ง จะใช้อะไรเป็นกระแส น้องช่อก็ตอบว่าเพื่อไทยเนี่ย ไม่ใช่ดูถูกนะคะ ยังมีอะไรเป็นกระแสยังมีอะไรเป็นความหวังให้ประชาชน ฝากชีวิตฝากอนาคตไว้อย่างนั้นหรือ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ใช้ ความสามารถพิเศษ ของตัวเองก็แล้วกัน แล้วก็เมื่อวันเลือกตั้งมาถึงให้ประชาชนตัดสินเมื่อประชาชนตัดสินอย่างไร ก็ขอให้เคารพกติกาขอให้เคารพเสียงของประชาชนด้วย นะครับผมก็มองไม่ออกว่าการเมือง มันจะลงลักษณะไหน นะครับในเมื่อนายใหญ่ได้ขยับขับเคลื่อนเช่นนี้ นะครับแต่อย่างน้อยที่สุด จะทำให้ประชาชนคนดี คนที่ยึดมั่นคุณธรรมอย่างสูงส่ง ได้รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมา ผิดขวาผิดรูปเช่นนี้ เปลี่ยนขั้วภายในชั่วข้ามคืน เกิดขึ้นเพราะใคร ใครบงการ เพราะฉะนั้นตัวละคร ได้ ออกมาแสดงตัวตนอย่างแน่ชัดแล้ว ที่ทักษิณบอกว่าจะมาเลี้ยงหลาน พี่น้องคิดดูสิคนอย่างนี้มันจะเลี้ยงหลานไหม มันไปรับใช้เป็นมือเป็นตีนเผด็จการมากกว่าผมว่านี่ ถ้ามาลักษณะอย่างนี้ อย่างนั้นขอให้พี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยพี่น้องชาวเสื้อแดงทั้งหลาย จงไตร่ตรองมองดู ว่าเราจะเคียงข้างผีตายหาตายซาก ที่เขาปลุกปั้นขึ้นมา หวังจะใช้อภินิหารอีกครั้งเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยาก นะครับ ก็ขอให้ สาวกทั้งหลาย ที่ยังจะไปคอยติดตามไปคอยหาม ก็จงระมัดระวัง นะครับมายืนในฝั่งที่ถูกต้อง ดีกว่า นะครับ และก็มีข่าวมาว่า ขณะนี้ เมื่อเขาต้องการปลุกผี คนชั้น 14 ขึ้นมาต่อสู้กับก้าวไกล และก็มีข่าวออกมาว่าก้าวไกล นักวิชาการเนี่ยฟันธงมาว่า 1,000,000% ถูกยุบอย่างแน่นอน เมื่อกับผมเองได้ดูปฏิกิริยาสมาชิกก้าวไกลสสก้าวไกลแกนนำก้าวไกลทั้งหลาย ไม่มีใครหวั่นไหวไปกับเรื่องนี้ เพราะเขามองเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องไล่ล่า อย่าให้ก้าวไกลมามีอำนาจเพราะการที่ก้าวไกลประกาศตัดตอนล้มล้างทุนผูกขาด ที่มันไม่สามารถ สร้างประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองได้นี่ เรื่องนี้มันเป็นที่ เดือดร้อนกับกลุ่มทุน ผูกขาดเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นกลุ่มทุนนี้ก็จะพยายามทำทุกสิ่งเพื่อกวาดก้าวไกลออกไปให้พ้นเส้นทางทางการเมือง ระยะทางจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่า ไอ้ทุนชั่วร้ายอำนาจชั่วร้าย อำนาจชนชั้นสูงที่จิตใจมันต่ำ มันจะสามารถเหยียบย่ำสามารถกระทำ อย่างที่มันตั้งใจไว้ได้หรือไม่ว่าต้องขจัดก้าวไกลให้พ้นเส้นทางการเมือง และเขาวิเคราะห์มาอีกว่าเมื่อขจัดก้าวไกลพ้นทางไปแล้ว โดยยืมมือนายใหญ่ ต่อจากนั้นเขาก็จะกำจัด นายใหญ่เพื่อไทยต่อไปเพราะมันกำจัดง่ายกว่า ที่เขาวิเคราะห์มานะครับ ผมก็นำมาถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่อำนาจอุบาทชาติชั่วความชั่วมันก็คงยังดำรงตัวอยู่เช่นนั้น แต่ถ้าประชาชนทุกท่านถือว่านี่ประเทศของกูแผ่นดินของกู กูจะสู้ทุกรูปแบบ อำนาจชาติชั่วเหล่านั้นเนี่ย มันก็คง ขนพองสยองเกล้าเช่นกัน นะครับ ตราบใดที่พี่น้องประชาชนรู้เท่าทันมากขึ้นตื่นมากขึ้น ไอ้พวกนั้น มันก็ขนพองสยองเกล้า มากขึ้นเช่นกัน ว่าไม่สามารถที่จะสกัดกั้นความรู้แจ้งเห็นจริงของพี่น้องประชาชนได้ นะครับผมอาจจะพูดไม่ละเอียดละออเท่าไหร่ แต่มาให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนคนรักความเป็นธรรม คนที่ยืนเคียงข้างก้าวไกล14 ล้าน ท่านอย่าได้หวาดหวั่น แม้จะมีองค์กรอิสระที่มันไม่อิสระ ยบก้าวไกลยบไปเลย เขาตั้งพรรคไหนมาก็ตามไปเลือกพรรคนั้น ถ้ามันเป็นพันธุ์ดี เมล็ดพืชพันธุ์ดี ตกไปอยู่ที่ไหนมันก็เป็นพันธุ์ดีอยู่นั่นแหละครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าได้หวั่นไหวแต่ขอให้จับตาอย่างใกล้ชิด นะครับ แล้วก็เขาก็ทำนายมาอีกว่า ถ้ามันขัดแย้งกันมากมาย กลุ่มอำนาจชาติชั่วถืออาวุธมันจะยึดอำนาจอีกครั้ง ก็ขอให้มันเป็นไปเช่นนั้นเถอะครับใครอยากจะทำอะไร ถ้าประชาชนยินยอมพร้อมใจให้มันทำเช่นนั้น ก็เชิญเลย ผมอยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบผมอ่านฟังข่าวมานิดหนึ่งคร่าวๆมา ถ่ายทอดเพื่อเป็นความรู้สู่กันฟัง ที่ประเทศอินเดียนะครับ70 กว่าปีเขาไม่เคยมีรัฐประหาร เหตุที่เขาไม่มีรัฐประหารมันมี หลายอย่างที่เขาจัดการวางไว้อย่างเช่นโรงเรียนทหารเขาก็ไม่ให้อยู่ที่เดียวกัน ให้คนหลายเชื้อชาติมาเรียน เขาไม่ได้มีโรงเรียนเตรียมทหารอย่างเดียวเหมือนประเทศเราเพราะเขาไม่อยากให้มันไปผูกพันเป็นพวกเป็นเหล่า เพื่อรวมกันยึดอำนาจ และเขาก็มี กองกำลังพิเศษ กองกำลังพิเศษนี้ จะถืออาวุธหนักรองจากทหาร แต่ถืออาวุธหนักเหนือกว่าตำรวจ กองกำลังพิเศษนี้เอาไว้ป้องกันผู้ก่อการร้าย เรื่อง ความไม่สงบอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นภายในประเทศ ส่วนทหารนั้นเนี่ยเอาไว้ป้องกันอริยศัตรู สงครามใหญ่ข้าศึกใหญ่ที่มารุกรานประเทศ แต่ถ้าประเทศสงบ เขาไม่ให้ทหารเคลื่อนไหวแต่จะใช้กองกำลังพิเศษนี้แหละครับ กึ่งทหารเนี่ยคอยดูแล ความสงบความปลอดภัยภายในร่วมกับตำรวจ ผมเคยไปอินเดียนานแล้ว ตั้งแต่สมัยเด็กๆ17 ปีตำรวจอินเดียเขาไม่ถือปืนถือกระบอง กองกำลังพิเศษนี้แหละครับ ที่คอยคานอำนาจทหาร แต่บ้านเราเนี่ย ทหารแทรกไปทุกหน่วยกอรมน ป่าไม้ที่ดินเห็นไหม มันแทรกไปทุกหน่วย มันก็เลยทรงอิทธิพล ไปทุกด้าน การรัฐประหารก็เลย มีขึ้นบ่อยครั้ง เพราะมันมีกำลังหลัก เพียงแค่ทหาร แต่ประเทศอินเดียเขาแยกเขามีกำลังสำรอง นะครับก็อยากให้พรรคก้าวไกลอยากให้คนที่คิดดีต่อประเทศชาติไปลองศึกษาดูนะครับผมฟังมาคร่าวๆ70 กว่าปีไม่มีรัฐประหาร แต่ประเทศไทย มีไม่หยุด สิ่งที่มันบอกว่าต้องรัฐประหารก็คือหนึ่งไม่จงรักภักดีสองมีการโกง แล้วที่มึง รัฐประหารมากี่ครั้งเนี่ยหยุดการโกงได้ไหม ไอ้คนรัฐประหารเข้ามาโกงเอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะมาอ้างรัฐประหารต่อไปเนี่ย ก็ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าได้หลงไหลอย่าได้สนับสนุน แล้วพวกนี้มันก็อยู่ไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิชาการทั้งหลายนักกฎหมายทั้งหลาย ไปเป็นขี้ข้ารับใช้ไปสอพรแก่ทหาร ถ้าปล่อยให้ทหารมันบริหารกันไปอย่ามีนักวิชาการทั้งหลายเข้าไปเป็นเครื่องไม้เครื่องมือมันจะทำได้ไหมแต่ไอ้พวกนี้มันกระหายอำนาจวิ่งเข้าไปกราบตีนเพื่อจะได้ตำแหน่ง ผมว่ามันเพียงพอแล้วนะครับ เอาผมเป็นตัวอย่างหน่อย นักวิชาการทั้งหลายนักการเมืองทั้งหลายเอาผมเป็นตัวอย่างหน่อยที่ ผมไม่ได้มีร้อยล้านพันล้านหากินได้วัน แต่ผมไม่ยอมสยบไม่ยอมกราบตีนอำนาจชั่ว เพื่อเอาอำนาจนั้นมากดหัวพี่น้องร่วมชาติ คุณยังมีศักดิ์ศรีความเป็นนักวิชาการยังมีศักดิ์ศรีความเป็นนักกฎหมาย อยู่หรือไม่ถามใจตัวเอง ไปอยู่สุขสบายได้รับอภิสิทธิ์ชนปล่อยให้พี่น้องประชาชนทุกข์เข็น มันสมควรหรือไม่ เมื่อกี้ได้เห็นหมอเหวง แกนนำเสื้อแดงอดีตสสเพื่อไทย และก็อีกหลายคน จะไปยื่นคัดค้าน ยื่นเรียกร้องให้ศาลประกันตัวเยาวชนที่ถูกจับกุมไป นะครับ โดยที่คดีการเมืองทั้งนั้นไม่ว่าเรื่องบีบจงบีบแตรแต่เขายังไม่ได้รับการประกันตัวหมอเหวงหมอสัน และใครอีกท่านเนี่ย จะไปยื่น นะครับว่าให้ช่วยกัน ประกันตัว เยาวชนคนที่อดข้าว คนเหล่านี้สมควรปล่อยตัวแต่ไอ้คนที่ไปเชียงใหม่สมควรจะกักตัว แต่ประเทศนี้มันมั่วตัวเอาคนชั่วไปเป็นคนดี โชคดีปลอดโรคปลอดภัย
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ